ไปดูอีกคู่หนึ่งเลยครับในศึกเดียวกันครับศึกเพชรปิยะครับรองคู่เอกครับไข่มุกขาวปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้ครับ เจอกับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตครับ หรือว่าขวัญข้าวชอราชพัสดุอีสานครับ ไฟนี้เป็นการชิงแชมป์รุ่น130 ปอนด์ครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวท ประเทศไทยครับ แต่ชกกันที่พิกัด129ครับ ไปดู3ไฟหลังครับไข่มุกขาวมุมแดงครับ ชนะคะแนนเพชรมรกตวสังประภัยชนะคะแนนเพชรทวีสกิติชัยครับ ล่าสุดแพ้คะแนนเดชณรงค์วสุนทรนนท์ครับ ส่วนทางด้านของขวัญข้าวครับราชันลำมวยครับ3ไฟหลังมีชนะน็อกพรเสน่ห์สิทธิ์พลชัยยก3ครับแล้วก็ชนะคะแนนเดชณรงค์วสุนทรนนท์ครับล่าสุดไปแพ้คะแนนเพชรมรกตวสังประภัยครับ เรทเปิดให้ไข่มุกขาวอยู่ต่อรองครับ สูสีครับ ตอนนี้ไข่มุกขาวก็เปลี่ยนสีเสื้อแล้วครับมาใช้สอเกียรติวัฒน์ครับ นี่ครับ ขวัญข้าวครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอจิตรดาครับของอาจารย์แชมป์สิทธิ์เพิ่มครับ มาดูยกที่3กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีหมด2ยกแรกยังอยู่เสมอขวัญข้าวครับ คู่นี้ถือว่าสูสีกันมากครับ ยกที่3ครับ ไข่มุกขาวหัวซ้ายครับ ขวัญข้าวหัวแข้งขวา ขวัญข้าวนี่เป็นมวยจังหวะ2ครับ ลูกจุกจิกฉาบฉวยมีครับ อาวุธเยอะครับ ส่วนไข่มุกขาวนี่เหนียวแน่นครับ หมัดก็ดีครับเข่าวงในก็เหนียวครับ ยก3ก็ยังดูจังหวะกันอยู่แต่ไข่มุกขาวครับเตะขาต่อยหมัด ขวัญข้าวพยายามขยับหา หัวแข้งขวาครับ พยายามเตะแข้งนำตัวจับได้หวดคืน ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ขวัญข้าวหวดแข้งขวาครับเตะอีกทียังติดอยู่ ไข่มุกขาวหวดซ้ายขวัญข้าวเสียบ ยังแลกแข้งกันอยู่ครับยกนี้ครับพยายามต่อยหมัดจับในโดนแข้งซ้ายหวดคืนเตะขวาได้ครับ ขวัญข้าวครับ หวดคืน หมดยกที่3ครับ ราคานี่ขยับมาอยู่ ทางด้านของไข่มุกขาวครับขยับต่อ 3-1 ครับ3ช่วงตัวครับ ชั้นเชิงฝีมือเนี่ยเหนือกว่าครับ แม่ พี่หลานกำนันครับขึ้นมาสอนขวัญข้าวที่มุม นี่เสียโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ สอนอยู่บนล็อกครับ อยู่ไข่มุกขาว 3-1 นะครับตอนนี้ ไข่มุกขาวเนี่ยตอนนี้มาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายจิตติยิมเลยครับ ก็มากับน้องชายด้วยครับตุ๊กตาทองครับ เปลี่ยนสีเสื้อใช้สอเกียรติวัฒน์ทั้งคู่ครับ จับน้องในครับได้ทีตีเข่าแล้วครับไข่มุกขาว ขวัญข้าวพยายามล็อกมาหัก ทิ้งเลยครับ คว่ำลงไปครับไข่มุกขาว ลุกขึ้นมายังไง เสียบเข่าซ้ายครับขวัญข้าวเดินตีซ้ายตีขวาครับ พยายามจะสับศอกยังไม่ได้ แทงเข่าขวาอีกทีไข่มุกขาวค้ำไว้ สับศอกยังไม่โดน ตีครับขวัญข้าวตี ตี ไข่มุกขาวจะโต้ยังไงครับ หัวซ้ายครับไข่มุกขาวดักไว้เดินมาโดนเสียบ ขวัญข้าวเดินตาม ลัดครับลัดไล่แขนตีเข่าขวาครับไข่มุกขาว ขวัญข้าวเด้ง เด้งได้ไหม เด้งตี เด้งตีจิ้มไปที่หน้าขาครับ ตีเจาะยางครับอ้าวเหมือนจะมีแตกครับไข่มุกขาวบริเวณหน้าผากเลยครับนั่นนะครับเลือดมาแล้วครับ ขวัญข้าวแกต่อยกับใครนี่ก็โอ้โหอาวุธแกแรงครับศอกคมจริงๆครับ ค่ายสอจิรดานี่เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ มีศอกคมทุกคนครับนักมวย ลัดใต้ปีกแล้วครับตีเสียบครับขวัญข้าว ไข่มุกขาวหวดขวาหวดแข้งขวาอีกที ขวัญข้าวเดินจับแล้ว เสียบ ตี แลกเข่ากันอยู่ ก็ยังสูสีครับ ไข่มุกขาวนี่ก็มีเลือดออกมาแต่ยังไม่เป็นอะไรครับเดินเข้ามาจับ ตีเข่า ขวัญข้าวตี เด้งตีครับไข่มุกขาว ขวัญข้าวเสียบเข้าไป แลกเข่ากันอยู่ยกนี้เข่าอย่างเดียวครับ จิ้มเข้ามาครับรัดแล้วรัดแล้วยังไงใครจะตี ขวัญข้าวครับเดินดันไข่มุกขาวนะครับขออภัยครับไข่มุกขาวเดินดัน ขวัญข้าวก็ติดเชือกก็เดินออกมา โอ้ยันเกือบถึงหน้าครับยังไม่เต็ม เดินเข้ามาพยายามเสียบขวัญข้าวหวด ไข่มุกขาวหวดดักไว้ครับ ขวัญข้าวตีเป็นชุดเลยครับตีตีไปอีกทีโอ้โหอาจารย์แชมป์สิทธิ์เพิ่ม เฮอยู่ที่มุมครับ ขวัญข้าวหน้าตาเอาจริงเอาจังเดินมาต่อย เสียบเข่าซ้ายครับ ไข่มุกขาวจับแม่เลือดเหมือนจะเข้าตาแล้วครับไข่มุกขาว โอ้โหนี่ครับเลือดออกมาเยอะเลยครับหน้าผากครับเหมือนจะเข้าตาด้วยครับไข่มุกขาวมีอาการในช่วงปลายยกครับ ขวัญข้าวก็ ทำได้ดีครับยกนี้ หมดสี่ยกนี้ขยับเลยครับ ไปอยู่ขวัญข้าว31แล้วครับ30ช่วงตัวครับ ไปไกลครับวันนี้ได้เลือดด้วยครับ เซียนมวยก็มองเลยครับไข่มุกขาวเสียเลือดไปแล้วครับ ที่มุมนี้กองเชียร์เพียบเลยครับ นักมวยค่ายสจิรดาครับชราชพัสดุอีสานเลยครับ ราคาก็ไปไกลพอสมควรครับ ยกสุดท้ายครับ โอ้ยต่อยหมัดครับ ไข่มุกขาวมาหมัดเลยครับเปิดมาถึง ต้องต่อยอย่างเดียวเลยครับหมัดซ้ายหมัดขวามาครับขวัญข้าวรีบจับก่อน ดันครับดัน ตีครับแลกเข่า เอาเลยครับไข่มุกขาวทำให้เซียนมวยมีลุ้นครับ ต่อยตั้งแต่เริ่มเลย ต่อยอีกแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวา ขวัญข้าวต้องจับล็อกไข่มุกขาวตี ทำให้เสียวแต่เริ่มเลยครับไข่มุกขาวเดินมาต่อยครับ เวลาที่เหลือยังมีครับต้องต่อยครับ ไข่มุกขาวแน่เตะครับ เซียนมวยมีเสียงเลยครับแน่ชักจะไม่นิ่งนะครับราคา ไข่มุกขาวเดินทั้งยกครับเดินเตะ ขวัญข้าวก็เหลือบตาไปมองครับ ยังไงครับ ไข่มุกขาวเดินเตะครับขวัญข้าวไม่โต้แล้ว โต้ไหมโต้ไหมขวัญข้าว เดินหัวซ้ายไข่มุกขาว ขวัญข้าวก็มั่นใจครับ ยังไงครับ ไข่มุกขาวก็มั่นใจครับเดินเยินเยอะครับช่วงแรกมีหมัดด้วยครับ ขยับหาต่อครับ หวดขวาหลุดโดนซ้ายมาเคาะคืน ขวัญข้าวไม่เดินเลยครับยกนี้ไข่มุกขาวเดิน เตะได้อีกทีหนึ่งครับ มั่นใจทั้งคู่ครับแบบนี้โอ้โห แม่เกิดอะไรขึ้นครับ ไข่มุกขาวก็มั่นใจครับราคาที่ต้องบอกว่าขยับลงมาด้วยครับ เซียนมวยหันมาชี้ที่ไข่มุกขาวเลยครับหมด5ยก มี 3-1 เลยครับโอ้โห ได้หมัดช่วงต้นครับ ขวัญข้าวยก5นี่แทบจะไม่เดินเลยครับ รับอย่างเดียวครับ คู่นี้ต้องรอการประกาศคะแนนครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์ครับ คะแนนแรก48 47ครับ48 49ครับคะแนนที่2โอ้แล้ว48 49ครับเท่ากับว่า ขวัญข้าวครับม.รัตนบัณฑิตครับเอาชนะคะแนนไข่มุกขาว ศ.เกียรติวัฒน์ไป2-1 เสียงครับไม่เอกฉันท์ครับ มีกรรมการไพรัตน์นี่ให้ไข่มุกขาว48ให้ขวัญข้าว49ครับกรรมการบุญพาให้48 47ครับแล้วก็กรรมการอันนันท์ให้48 49ครับโอ้คะแนนออกมาแปลกๆครับ48 47 1เสียงแล้วก็48 49 2เสียง เซียนมวยโห่กันละงมเลยครับบนล็อกครับโอ้โหคู่นี้ครับอาจจะมีล้างตาครับแล้วก็นี่ครับขวัญข้าวก็รับแชมป์ไปครับ130 ปอนด์เวทีของประเทศไทยนะครับ คู่นี้น่าจะมีล้างตากันเกิดขึ้นครับโอ้โหแฟนมวยยังโห่อยู่เลยครับ ก็ช่วงแรกนี้ จบเลยครับเดี๋ยวช่วงต่อไปครับยังมีให้ชมกันอีก2คู่ครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ